ไปโป้งความ เข้ามาจากอู้จิ๊บ อย่านิ่งกับโบ๊ะเข้าไปครับผม ห้าตัวปะทีเดียว ปกติเขาจะมีมีดอยู่ใช่ไหมแล้วเขาแทงแทงทีมแทง รัวๆเลย ปามีด <laughs> ปามีดยัดเลยเราวัยรุ่นนะครับ กับเรื่องแมมมอสช็อปเจ้าเก่าราเดิมตอนนี้ก็คือจะมีเป็นเรื่องของกาชาอยู่ที่ตัวใหม่นะครับผมที่เข้ามาคือเป็นในอัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมนนะครับตัวนี้พูดได้เลยว่า ดี พี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน เลยสูงสุด แล้วก็ damage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าพัน ผมมองว่าไม่น่าจะชนะได้นะครับผมใน map ใหม่ที่เป็น map คอกอีเวนต์นะครับผมนะแล้วเวลาก็เหลืออยู่แค่ ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับความจริงเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในตู้ basic case เนี่ยการการเปิดของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเปิดเป็นในอัปเกรดมันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นอะไรที่ออกค่อนข้างง่ายมากครับผมนะเพราะฉะนั้นเรามาที่ Mammoth Shop ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะได้เป็นเรื่องของ Toy Code สวยๆเท่ๆที่ผมใส่อยู่ครับผมก็สามารถที่จะมาตำกันได้เห็นไหม เนี่ยครับผมนะเออมันอยู่ตรงนี้เลยห้าสิบบาทเท่านั้นนะเรเบนฮูดแล้วก็มีเอฟเฟกต์แล้วก็มีต่างๆนานานะเออโคตรเยอะเลยของโคตรเยอะสามารถที่จะตามกันได้มาที่สินค้าตรงนี้เลยเข้าสินค้ามาเสร็จปุ๊บครับผมเราก็เข้าไปที่ Toilet Tower Defense แล้วเราลองซื้อมาก่อนรหัสแรกครับผมนะโอเคซื้อฮังปลาเข้ามาอ่าหลังจากซื้อรหัสแรกเสร็จก็ทำการซื้อเข้ามาแล้วคลิกขวาแล้วก็ copy เข้ามาครับผมนะสคริปต์เปาะเข้ามาวางไปครับผมนะสคริปต์เปาะเข้ามา เราไปดูกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมนะโอกาสที่ได้เพชรถามว่ามีเท่าไหร่บ้างนะครับผมนะก็คือจะอยู่ที่โอกาสคือ สองหมื่น นะครับจนถึง หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับผมอ่าโอกาสที่จะได้นะครับไปก็สุ่มกันขำๆนะครับผมถ้าหากว่าได้เป็นเรื่องของไนท์แล้วผมก็ทำการแจกเลย หนึ่งแสนครับผมแต่ได้เป็นกระต่ายเก่า ได้เป็นกระต่ายเก่าได้เป็นเออทีวีเก่านะผมอุ้ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้หนึ่งแสนผมก็มองว่าใช้ได้อยู่นะครับผมมาดูที่ shop ถ้าหากว่ามี lucky ก็สวยเลยอ่าคือเรื่องของ lucky boost ด้วยเรากดใช้ lucky boost เลยนะครับผมนี่ได้เป็น lucky boost ครึ่งชั่วโมงมาด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับโอเค นะก็คือมีโอกาสสุ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ lucky boost ก็จะเป็นคูณสองนะมาลุ้นกันดีกว่านะครับผมนะอุ้ยกด lucky boost แล้วจะกลายเป็นมีเอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเออเอาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเดิมถ้าได้ก็คือแจกนะครับหนึ่งทีทีแรกมาก็เรียบร้อยทีสองมาก็นิ่งเลยจ้า legendary แตกเฉยทีสามมาเรียบร้อยกูต้อง auto sell วันเนี่ย ใช่ไหมคือต้อง sell ไว้อะอันนี้เอาออกมาแล้วขายแม่งเลยทำ ต้อง auto sell ไว้ไม่งั้นมันก็ไม่ได้เงินคืนเนาะมันจะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลา trade เรื่อยๆอันนี้ trade ไม่ได้โอเคขายไม่ได้นะครับปุ๊บเข้ามา ผมเป็น sell เป็นเรื่อง basic ด้วย uncommon และ epic นะครับ legendary ก็ขายไปเถอะเนาะไอตัว speaker ลาร์คทีวีนี่ไม่น่าได้ใช้อยู่แล้วดูส่งนะครับไปโป้งความ ตัวแรกมานิ่งๆครับผมนะโป้งเข้ามาจะโอ้โหตัวที่สองมานิ่งๆไอสัตว์เอ้ยช่วยดากองโป้งเข้ามาครับผมนะโอ้โหสองตัวติดๆครับผมนะโป้งเข้ามาอืม ไอ้เชี่ยรหัสรหัสเดียวก็ได้เลยเหรอวะ มึงยกโคตรสุดเลยนี่หว่าเนี่ยเฮ้ย อะไร เทรดกูทำไมวัยรุ่นอย่าเทรดกูบอกก่อนไอ้สัตว์ เทรดกูแล้วดวงกูหายเฮียเออยังยังยังนิ่งยังนิ่งพิงพิงพิงจิ๊ก ไอ้เฮียได้เลเจอรี่เฉยนะครับโอ้โหได้เฉยว่ะ สองตัวว่ะ <laughs> กินนิ่มมาวะอย่างเงี้ยอะไรเทรดกว่าเอาว่าไปเอาไป เอาไหมอุ้ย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 แอคเลยแอคใหญ่เลยเฮีย สุดจัดเลยนะนั่นน่ะเออส่งไปวัยรุ่น นี่ส่งไปวัยรุ่น นี่ ยังยังดีเลยอยู่สกริบอลเข้ามาโอ้โห นิ่งกิฟชเวดากิฟเลยครับผมนะไปออกเกมไปมาเหลืออยู่แปดร้อยสามสิบครับผมนะไปอีกสักทีแล้วกัน ซึ่งที่ทางบัวเข้ามาครับผมชีซีในหัวบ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 ัว ซีซีในหัวบัวตัวนี้กูขอแค่ล้านเพชรพอละ ไอ้เหี้ย ล้านเพชรมึงฝันหรือเปล่าโอ้เชี่ยได้เลเซอร์อีก แสนครับผมนะเออได้ได้หนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอู้แสนกับได้ไอ้กีเลเซอร์กับอู้ Secret Agent ไอ้เชี่ย Secret Agent แม่ง damage สองแสนเวอร์ป่ะวะ เออแจกไหม Secret Agent เอาชอบกันไหมถ้าชอบมันได้แจก นะครับผมโอเคกูขายก่อนขายพวกไอทีวีกระปกหมานี่กันนะครับผมนะเออแล้วกูมีตัวนี้เหรอวะ มีเป็นเอ่อ lucky boost หรอวะถ้ามี lucky boost หวานเจี๊ยบไปนะวัยรุ่นนะครับขายขายทีวีกระปกหมาอุ้ยพวก cameraman กระปกแมวขายเลยนะครับผมโปงเข้ามา อะไรเหลือเท่าไหร่เหลือสิบสี่นาทีมา lucky boost มีป่ะ มี lucky boost ด้วยกูก็ใส่เลยจ้าเชยดากล้องมาสามเซนป้องเข้ามาดับแรกมานิ่งๆก่อนนี่ยังนิ่งยังนิ่งกูลืมไปว่าต้องขายด้วยนะผมนะเออไม่เป็นไร เรา sell กันใหม่ได้ของนี้ตั้งใจเย็นจะเสียเวลานิดนึงครับผมสิบสี่นาทีสุดท้ายขอเน้นๆไป จิ๊บ mythic มาเฉยโป่งเข้ามาครับผมนะอืม mythic มาแบบนิ่งๆ mythic มาหนึ่งเมื่อมาหนึ่งเมื่อมาสองไหมแสดหูเท่ากับสามตัวแล้ววะโป่งเข้าไปครับผมนะอืมยังนิ่งครับผมนะ อย่านิ่งกับกูได้ไหมอ้ามาดิสัตว์ครับผมสี่ตัวครับผมนะปึงเข้ามา สี่ตัวแล้วสะใจว่าโบ๊ะเข้าไปครับผม ห้าตัวไอ้เหี้ยทำไมอ่ะเอออย่างแน่นน่ะกูโคตรแน่นเลยว่ะวัยรุ่นเออกูแน่นจัดเลยครับผมโบเข้ามาครับผมอุ้ยหมดว่ะทีสุดท้ายว่ะ ปุ๊บ กระโดดด้วยยังไม่มาครับผมนะนี่โอ้โห ไอ้เลเซอร์นี่ขายทิ้งเพิ่มมะกูว่า Secret Agent ก็ขายเพิ่มเนาะ มันแบบมันกระโปกแมวอะนะครับผมนะขายได้เท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบเออเก็บไว้เถอะ เอาเฮ้ยกดขายเฮ้ยเอ้ยกูจะเก็บไว้ไปกดขายซะงั้นนะครับ ไม่เป็นไรถ้ามันส่งเงินได้นี่ก็หูปั๊มกระจายเลยเนี่ยกูกลัวไปกดรหัสหลักกูเลยเอาจริงนะ คือเข้าเข้าเข้ามาปุ๊บกูกูส่งเงินไปกดรหัสหลักกูเลย เพลินอะเอาตรงนะครับอืมเฮ้ยเทรดกูไปรุ่นมึงเอาไปดิ เอาเปล่าโหตัวนี้ตัวตัวกูกากมึงให้หมดเนี่ยเหรอ มึงหลุดหรือเปล่าไปรุ่น เอาจริงเหรอกูไม่เอาได้ปะล่ะ ตัวกูมันกากมึงไม่ต้องเอาหรอกตัวนี้นะ เชียเอาว่าเอ้ย easy ว่ะเหลือเวลาเท่าไหร่วะอีกทีได้วะ เชียทำไมมันได้แสนเพชรรัวเลยวะแชท ไอ้เหี้ยคุ้มคุ้มชิบหายนะครับผมนะเออนะครับมันคุ้มชิบหายเอาตรงนะ คุ้มชิบหายเลยเหลืออีกสิบสองนาทีไปมามาเข้ามาเร็ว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  สุ่มเป็นอ่ะเข้ามาที่นี่ปุ๊บสุ่มเป็นสามร้อยห้าสิบทีหนึ่งอ่ะลองกดดู ปังเข้ามา เออขอเน้นๆนะถ้าได้สักประมาณแปดแสนเนี่ยอ่ะกูถือว่าคุ้มแต่ถ้าได้แสนก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้คุ้มขนาดนั้น เพราะนั้นไปสุ่มร้อยห้าสิบที่มีโอกาสได้ แสนแบบแบบที่ผมได้สองรหัสนี้ดีกว่านะครับผมนะ เอออย่างนั้นคุ้มกว่านะครับเน้นๆไปไปรุ่นนะครับจะเป็นทางบอมาครับผมอะชื่อผมมาเฮ้ยแสนน่ะ แสนอีกแล้วอ่ะวัยรุ่น lucky มีอะเอา lucky ไม่มีด้วยอันนี้ซวยจัด อันนี้ไม่มี lucky หนักจัดเลยวัยรุ่นนะครับผมนะ ไม่มี lucky นี่หนักนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอุ้ยกดขำๆไปก่อนเก้าร้อยนะครับผม เก้าร้อยก็จอกครับผม หนึ่งจุดห้าแม่งโอกาสโคตรเสียวเลยวะไม่มี lucky เอาจริงปัง หูย lucky ไม่มีระวัง สองนิ่งครับผม เฮ้ยทั้งตัวยังดีไว้ สามยังนิ่งครับ สี่ยังไงยังนิ่งครับผม สี่ยังนิ่งแล้วก็เป็นห้ายังนิ่งครับผมและ หกเป็นยังนิ่งครับผม หกยังนิ่งเจ็ดนิ่งครับผม แปดนิ่ง และสุดท้ายปังเก้านิ่งโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่มี lucky boost นี่แย่นะเอาตรงนะครับ มันก็ต้องมีกันบ้างของเงียนะครับเออขายไปตุ้ม เหลือเจ็ดเก้า โอ้ยสมให้หมดเลยแล้วจะสมให้หมดเลยหรือไงวัยรุ่น มาไหนๆเกลือเหล้านี้สักหนึ่งแล้วกันนะผมคุณกระบองขำๆไปใช้เวลากองเวลาอย่าเพิ่งหมดแล้วมึง โอ้ แสนแปดหน่วยสิบร้อยโอ้แสนแปดไอ้แม่ย้อยครับผมนะโอ้โหเยอะสัตว์ไอ้เหี้ย สะใจกูเลยแหละอู้เหลือแปดทีขอ lucky boost เน้นๆนะไปรุ่นบ๊อบโอ้โหสิบสี่ขวดเหลือเลยโอ้โหมี coin อีกอะ coin boost อีกอะใช้แมงสองอันเลยเฮีย เหลือไปเลยเฮียนะครับเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวกูปิดปิด music กันแหม เมื่อกี้กูลืมปิดกูเกือบบรรลัยแล้วไงล่ะครับสามเปอร์เซ็นต์ยังต้องมาอยู่แล้วไอ้เฮีย อุ้ยเฮียหมวกสวยว่ะหมวกอะไรวะ หมวกก็เท่เลยวัยรุ่น ฮะ แม่มอสขับไม่เอาเข้ามาเหงาหมวกเนี่ยสวยนะอยากซื้อบ้างโป้งเข้ามานะ ชิงกระโปเข้าไปครับผมนะโอ้ยก้อนเลยอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหก้อนลี่เลยอ่ะกูยาวแค่มิติไอ้สัตว์ เออ ให้กูเยอะเกิน รับโบ้เข้ามาแสนแปดมึงจะไม่ได้สักตัวเลยเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย เอาอีกไปกันใหญ่แล้วทีนี้ไปกันใหญ่แล้ววัยรุ่นเออแหละ นายอัปเกรดมาหนึ่งโป้งเข้ามา ได้แค่ตัวเดียวตอนนี้ ชิคกบอยังนิ่งครับผม เฮียแสนแปดมึงให้กูหน่อยเถอะ กูจะไปแจกคนดูกู โอ้โหดวงไม่เอาเลย รหัสแสนแปดมีเงินเยอะใช่ว่าจะมีดวงครับต้องมีดวงนะครับผมนะหมดจะหมด ไอ้ฉันได้กอลลี่ก็ถือว่าโอ๊ย มาอีกหนึ่งว่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ปิดเทกันไปรุ่น อย่าเทกูนะโอ้ย โบ๊ะเข้ามาหมดครับผมนะ โอ้โหแล้วดิใครใครใครเห็นก็อยากจะเทรดกูอ่ะ <laughs> มันขึ้นไงมันขึ้นไงเออชื่อมันขึ้นไงครับผมนะเดี๋ยวก๊อปชื่อก่อนสกิปปักปะนี่ <laughs> ว้าวสะใจว่ะ ครับผมกอลลี่ก่อนเลยตัวนี้ขายไม่ได้นะผมนะแต่กอลลี่ก่อนเลยวนทีนึงก่อน ส่งไปอ่าตอนนี้ก็คือเหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับผมนะมา Toy code ครับผมนะอะไรเท่ๆได้บ้างวะ ของผมเป็นตีมม่วงละ ตีมม่วงละ เอ้ยแม่งมีแกะตรงนี้เดี๋ยวแกะตรงไหนยี่สิบบาทเองอ่ะซื้อไปก่อนโปงเข้าไป โอเคก๊อปมาดินะครับ กระตุกมานี่แล้วก็ไปที่ redeem นะครับผมตรงนี้ครับ อ่า ยัดไปไปรุ่นแรกใช้อ้าวสวยสวยเก๋ครับผมนะมีอะไรเท่ๆอุ้ยอันนี้ก็ไหลวะไอ้ตรงนี้อยู่ไหลเหมือนกันวะอุ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋ามีเพชรด้วยอ้าวยี่สิบบาท กูใส่ก่อนนะครับผมนะไปเท่ซะแล้วไงไปหิวความเท่ซะแล้วไงครับผมนะ มันเท่ตรงไหนแล้วมันเท่ตรงที่แบบมันมีเอฟเฟกต์แหละชอบ ไม่น่ารักนะครับ ปังเข้าไป อุ้ยเอาว่ะส่งตาให้ฉันเลยครับผมนะเดี๋ยวรีกันรีกันงอโกเต้อะคุณ อุ้ยน่ารักอะคุณลอยด้วยนี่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 แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าเงินสามแสนแต่กูลองวัดดวงหน่อยดิว่าดวงกูจะดีป่าวะ เงินสามแสนแปดอะ เหลือสี่นาทีอ่ะลองลองลองเล่นกับดวงตัวเองหน่อยขำๆไป ดวงตัวเองจะรอดป่าวะ ขำๆนะนี่ขำๆนะ กดไปให้หมด มาเปาะทีเดียว กูจะกูจะกอดอกแต่กูกูเกือบทำไมตกนะผมนะ ไอ้เชี่ยได้ยังไงวะ ดวงกูเอาจัดเลยไงเอา อ่าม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 าเทกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโหดไปเปล่า มึงเอาไปเลยเนี่ยโหดโหดอย่างเงี้ยเชี่ยของโหดเงี้ยมึงต้องเอาไป เอาไปเอ้ยแม่งเริ่มแม่งเพิ่มแม่งเพิ่มเหรอเพิ่มเหรอมึงจะเพิ่มดิอย่าเพิ่มดิ เพิ่มมันยามกูเพิ่มมันยามกูเข้าใจเปล่ากูให้หมดเนี่ยเอาเปล่า เขาบอก no เขาบอกพิมพ์ no ว่ะ no so no hon โอ้ no กูก็ไม่เอากูสาห์จะให้ไอ้เหี้ย no เฉยเลยบ้าปะวะ คนจะให้ของอ่ะไม่เอาซะงั้นอ่ะมีที่ไหนอ่ะ นะครับผมอ่ะเลื่อนลงมาโอ้ยไม่มีใครส่งของให้ผมเลยเว้ย ตอนเนี้ยไม่มีใครส่งของให้ผมละมีแต่คนรอรับของจากผม <laughs> เชื่อไหม <laughs> นะครับอ่า ไหลมา ไอตัวนี้มีกี่ตัวอยากรู้โอ้โห มันโหดแล้ววะกูอยากรู้ว่ะนะครับเดี๋ยวลองดูก็รู้นะครับอ่ะเป็น Knight Upgrade Titan Speakerman นะครับผมนะเดี๋ยวจะมาเทียบกับเป็นตัว Hyper Upgrade Titan นะครับผมนะ Hyper Upgrade Titan เนี่ยก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นที่โมโหเลยแบบ คึกเลยนะครับผมนะตัวละครใหม่นะครับที่เหมือนจะไม่มีการ slow ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะเออเดี๋ยวรอดูกันแต่ถ้าเป็นเนี้ย ตัวนี้ก็จะได้แรงเลยนะครับอืมมันได้แรงเลยโหและ damage มันก็ไม่เท่ากับตัว Hyper นะ ซึ่ง Hyper มันตึงกว่าอยู่แล้วเนาะโอเคนะครับเปรียบเทียบกันเนาะระหว่าง Hyper นะครับ Hyper เนี่ย rank มันจะได้ไหม rank มันอยู่ที่ห้าห้านะ ก็คือในอัปเกรดไททันเนี่ย Speakerman เนี่ยเป็น ปกติเขาจะมีมีดอยู่ใช่ไหมแล้วเขาแทงแทง G-Man รัวๆเลย นะครับถ้าเป็นใน เวอร์ชั่นที่ คุณดัฟฟักบูมทำนะครับอันนั้นเจ๋งมากโอเคผม auto skip ไว้นะแล้วก็ไหลเลยครับมา เออมันแค่สองพัน damage แค่สองพันนะครับวางละตอนนี้ก็คือเวอร์ชันยังไม่มีมีดนะครับผมนะโอเค วางน้องนี่ลงไปก่อน สองพันห้าต่อไปครับผม โอเคเอาเก็บไปพันสองยิงเข้าไป น่าจะไหวอยู่ผมสามตัวนี้ โอเคสองพันห้าอัปเกรดไปครับเริ่มมีปืนครับผมยิงถึงครับผมโป่งโป่ง โป่งอ่าเริ่มมีปืนครับอัปเกรดแล้วเริ่มมีปืนขายทิ้งไปครับ โอเคเออเออเออถ้าเป็น Hyper ก็คือมาถึงเหมือนเหมือนกันเลยนะ Hyper เนี่ยคล้ายกันแต่ข้างแต่ตรงอกจะจะโกรธจะมีสายฟ้าอยู่นะครับผมนะโอเคตุ่ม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 ว้า ตัวอ๋อก็คือมันยิงแบบ เอ โอ อี ด้วยกระจายนะครับผมนะอืม โอเคนี่นี่โดนกันหมดทั่วหน้าครับผมนะอือหืออือหือสี่พันต่อไปอัพนี้ก่อนแล้วกันปก ปกเข้ามาตัวเล็กๆนี่คือเก็บเรียบนะครับใช้คำว่าเก็บเรียบได้เลย อ่า ไป ยิงอย่างนี้เลยเหรอ คือมันยิงแบบเป็นหมู่คณะโหดมากนะครับผมนะสี่พันโอ้โหเดินเข้ามาก็โดนอ่ะยวบอ่ะ เร็วๆก็หายได้ครับผมเร็วๆเร็วๆเฮ้ย เฮ้ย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 ห้าดัก จั่วโอเคทันเฉยนะครับ ตัวไปสี่พันโป้งเป็นไงมีมีดแล้วตอนนี้คือถ้าเดินมาระยะโดนฟันนี่ครับผมเดินมาระยะโดนฟัน ฟันโอ้โหยังโหดนะครับ โอ้โหโอ้โหยิงครับ โอ้โหหนักนี่โหดโหดเอาเอา เอามีแป้นมา อุ้ยโหดโหดหกพันห้าต่อไปครับผมนะ damage ของเขาแค่สูงสุดแค่เก้าพันคือถ้าอัพ hyper จะโกงเพราะว่ามันจะสองหมื่นเราจะชนะแน่ๆถ้ามี hyper ผมค่อนข้างมั่นใจนะ ถ้ามี hyper อ่ะเอาธนูออกแล้วกันธนูเหมือนไม่ค่อยช่วยแล้วล่ะ หกพันห้า up เลยครับเจ็ดพันตัวเดียวไหวป่ะโหปามีดเหี้ย ปามีดยัดเลยเราวัยรุ่นนะครับอู้ปามีดยัด โอ้ปามีดยัดครับอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยตัวนี้ตัวนี้เอาเรื่องว่ะ หนาว่ะอุ้ยได้ดูแรงเขานะครับโคตรกว้างเลยนะผมนะนี่ พันหนึ่ง up อีกครับสองพัน up อีกหนึ่งน่าจะไหวอยู่ อุ้ยปามีดยัดอะหมดมาก hyper มันโกงอยู่แล้วนะครับไม่คงไม่ต้องลงกับมั้งนะ อยากรู้เหมือนกันอุ้ยโอ้ยระเบิดเฮือซันต้าทีวีกูหลับไอ้เหี้ย อย่าอย่าทำให้กูหลับนะมึงอย่าทำให้กูหลับอย่าอย่าอย่า อย่าหลับเออยังไหวอยู่เออมันมันมันตื่นมันตื่นอ๋อมันยาซันต้าทีวีกูเออไปไป ดีดีดี นะครับ delay ของเขาอยู่ที่ศูนย์จุดสองห้าเดี๋ยวผมจะใส่ annoizer เข้าไปอีกนะครับเพื่อให้แบบว่า เขาเร็วกว่านี้นะครับบุกเข้ามาปุ๊บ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 โอเค ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมตอนนี้ ไปรอ เก้าพัน up อีกนะครับ สองพัน up ไปก่อนนี้ครับน่าจะยังไหวอยู่มั้งสเกลนี้เออยังไหวอยู่เว้ย ศูนย์จุดสามสี่ความเร็วอุ้ยอุ้ยเร็วขนาดไหนก็แพ้ความแรงว่ะเร็วขนาดไหนก็แพ้ความแรง Annoizer ยังไม่ตันนะผมนะเราอัพ Annoizer ตันได้ไม่เป็นไร ปุ่มห้าพันนะผมนะยัดไปสามพันนะผมนะโอเคโอ้โหตอนนี้เริ่มอึดว่ะ ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์แพ้เนี่ยทำเล่นไปนะ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์อย่ามากินกูเด้อลูก โอ้โหเฮีย ไหวเอาวะ อีกตัวหนึ่งกันกันกันเหนียวดีกว่าเนาะ โอเค โอเคใส่ไปวางไม่ได้วะ นี่นี่วางได้ละต้องเอียง โอเคสวย เออไม่รอดไม่รอดดีสองพันห้าต่อไปสี่พันเดี๋ยวอัพก่อน อัพให้มีมีดก่อนนะครับ ปุ๊บอ่ะมีมีดละยังไม่ปามีดตอนนี้ยังปามีดไม่ได้ถ้าเป็นเลเวลสี่ปามีดได้นะครับหกพันห้า เออสองตัวเฮ้ยแม่งไม่น่ารอดเลยนะครับเล่นไปนะอาจจะแพ้ได้นะท่านผู้ชม หมอไม่มีด้วยไอ้เหี้ย ชะล่าใจละชะล่าใจเกินไปนี่ ยิงเอาไปเก้าพันอัพเก้าพันกันกันแตะตันละเก้าพัน เก้าพันแล้วทำอะไรได้อ๋อมีลำโพงขึ้นขึ้นลงมาข้างๆตรงนี้ ปาปามีดอัดนะครับผมอันนี้เลเวลสามนะครับ โอเค ดูดิยิงเจ้ายิงคือยิงข้างหนึ่งเนาะแล้วก็ปามีดข้างหนึ่งหูโกงจัดเลยนะนี่หกพันห้า อ่าก็คือมีข้างๆเห็นไหมข้างๆเทาๆขึ้นมาตรงนี้นะครับเออ เจ๋งเว้ย อ่ะต่อไปเก้าพันนี่น่าจะไหวมั้งออนไลเซอร์สามพันเจ็ด เดี๋ยวเราอัพไนเซอร์ก็ได้สามพันเออเอาสามพันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไนเซอร์ อัพซันต้ากันอือ ปากโองอ่ะอยู่ปากโองอ่ะจอปากโองเขาเรียกกัน น่าจะไหวเหรอวะไม่รู้ไหวเปล่าวะ เท่ากับว่าใครใครมีแค่ตัว mythic แบบนี้ก็สู้ได้นะไอ้ด่านเนี่ยเล่นได้นะปั๊มได้เรื่อยๆนั่งปั๊มฟาร์มนาฬิกาไปนะครับเอาให้ part มันครบอ่ะ ผมว่าก็ก็ไหวนะ โอ้โหชนะใสๆเลยว่ะไม่ถึงยี่สิบนาทีด้วยเนี่ย auto อยู่ด้วยนี่ โอ้โหรัวจัดถ้าเดินมาโดนตอเดินเข้าระยะตรงนี้เมื่อไหร่นะปุ๊บเลือดไหลเป็นน้ำเลยโอ้ย เลือดสองล้านหกโอ้ยเริ่มเริ่มหินอยู่เริ่มเริ่มไหลช้านิดนึงเลือดเลือดเลือดเยอะเริ่มไหลช้านิดนึง เฮ้ยไอ้ล็อกเก็ตแม่งไปยิงซานต้าทีวีเฉยเลยว่ะ เสียอยู่เนี่ย เพราะมันเดินไปตรงนู้นเลย หกพันห้าสวย เก้าพัน ยังไง อือหือ อือหือหวบอยู่ อือหือ เก้าพันครับสวย สี่พันอัพไป เว็บพัฒนาละ อัพไม่ได้แล้วตัวเนี้ยพูดเลย ต้องขายซันต้าทีวีครับ เพื่ออัพ หมดตูดครับผมตอนนี้ครับ แล้วแต่เวรกรรมครับทีนี้รอดไม่รอดไม่รู้เว้ย โอ้มาแล้วยักษ์สาไอ้เหี้ย มาขอเน้นๆไปรุ่น ยังไง ไหวเปล่า ไหวไม่ไหวโอ้ย ลงครับผมนะ โอ้โหแม่งเลือดไม่ลดเลย เชี่ย แย่ว่ะ หนักกว่าเลือดไม่ลดเลยดู ไหนหน่อยไหนหน่อยช่วยช่วยกันทำหน้าที่หน่อยวัยรุ่น ขอร้องเออไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ แมกเนต ไหวไหม เฮ้ยแมกเนตลอยขึ้นมาบนเฉยเฮีย เลือดลดอยู่หน่อย เออเออเออดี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 ทำดี ดีดีดีดงดง ไหวอยู่ไหวอยู่ทันอยู่โอ้โหแรงถึงนู่นอ่ะเอาโอกาสมึงรอดไม่มีละ มึงไม่รอดแล้วว่ะพี่ชาย โอ้โหรอด รอดรอดรอด นึกว่าไม่ชนะนะ เออก็ไม่ยากนะเอาจริงก็ได้ลุ้นคิดว่าน่าจะได้ตอนแรกนะครับแต่ก็กลัวไงตอนหลังก็มากลัวเพราะว่ากังวลนิดๆไง เออเหมือนเดิมเม้นไว้นะครับเดี๋ยวมาแจกให้ นะจ๊ะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะ ตัวนายอัปเกรดอะนะครับโอเคขอคนละไลค์เนาะแล้วก็ถ้าหากว่าสนใจ Toy code เท่ๆอย่างนี้นะน่ารักน่ารักอย่างนี้นะเออลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยนะครับผม แมมมอส shop นะครับแล้วก็ จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้ะขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจากไปสักทีจิบ ครับ นั่นไง นั่นไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว อูรักมาเฉยครับผมนะ รักมาเฉยครับผมนะไอ้เหี้ยก่อนจากมีรักเฉยก็เรียกกัน ไปก่อนจากเอาซะหน่อยไปก็นำไปหน่อยไปขำๆไป ไปตบตบตบ ตบตบตบ ตบตบ ก่อนรีไม่มาให้กูไอ้สัตว์ มา มา มากูเก็บไว้ทำคอนเทนต์บ้างไอ้เหี้ย มันเปิดแล้วติดลมว่ะเอาจริงอะ เปิดแล้วไม่อยากชนะไงมันติดลมด้วยไง กอลลี่มันก็ไม่มาให้เลยจิตใจมันทำด้วยเหี้ยอะไร